กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางเทพรัญจวน จะมานำเสนอน้ำมันรักซ้อนนะครับ อันนี้คือน้ำมันรักซ้อนนะครับ น้ำมันรักซ้อนนะครับ สร้างมาจากต้นรักซ้อนนะครับ ต้นรักซ้อนคืออะไร คือต้นรักซ้อนที่คือต้นรักนะครับ ที่มีกลีบซ้อนกันหลายๆกลีบนะครับ เห็นไหม เห็นตัวดอกเขาไหม จะซ้อนกันหลายๆหลายๆกลีบนะครับ ซึ่งต่างจากต้นรักลาข้างทางทั่วไปนะครับ ซึ่งจะมีแค่กลีบเดียวนะครับ อันนั้นเขาเรียกว่ารักลานะครับ ไม่สามารถนำมาใช้ในทาง ไสยศาสตร์ความเชื่อได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตามทางหลักไสยศาสตร์ความเชื่อ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต่างๆก็คือจะนำต้นรักซ้อนนะครับ หรือดอกรักซ้อนเนี่ยมาทำพวกพิธีอะไรต่างๆเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นในรูปแบบน้ำมันนะครับ น้ำมันรักซ้อนนะครับ ก็จะหุงจาก ทุกส่วนของ ต้นรักซ้อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราก ลำต้น ใบ ดอกนะครับ แล้วก็ผลนะครับ ผลก็คือฝักของเขานั่นเองนะฮะ เอามาหุงรวมกันนะฮะ แล้วก็ สกัดออกมาเป็นน้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันรักซ้อน แล้วเมื่อสกัดออกมาแล้วหุงเป็นน้ำมันมาเรียบร้อยแล้ว เราก็นำดอกมาใส่อีกทีนึงนะครับ ดอกนี้คือเอาไปอบก่อนนะ อันนี้คือจะอบด้วยพลังงาน ตู้พลังงานนะครับ ตู้อบดีๆครับ เพื่อที่ดอกเขาจะได้ไม่ช้ำนะครับ แล้วก็คงรูปสวยๆ กลีบเรียงสวยๆนะครับ กลีบจะค่อนข้างที่จะ สวยเรียงสวยแบบเรียงดีเลยอะเรียงเป็นชั้นๆเลยเห็นไหม ตัวนี้นะครับ กลิ่นก็กลิ่นหอมนะครับ เป็นกลิ่นจันเก้าเนาะ กลิ่นจันเก้าจะกลบกลิ่นตัวดอกรักนะฮะ ซึ่งกลิ่นดอกรักเนี่ยจะมีกลิ่นเฉพาะของเขานะครับ ซึ่งก่อนที่ เราจะใส่เนี่ยเราต้องหลังจากที่เราอบมาเรียบร้อยแล้วนะ อบแห้งเนี่ย เราต้องไปล่ำพวกล่ำควันล่ำกำยานอะไรอีกนะ เพื่อฆ่ากลิ่นสาบของเขาอะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วน้ำมันจะเป็นกลิ่นสาบดอกรักนะครับ อันนี้จัดการเรียบร้อยแล้วทำให้กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นค่อนข้างที่จะนวลๆเนาะ กลิ่นจันเก้าอ่ะ จะนวลๆหอมๆนะครับ รักซ้อนนะครับ คืออุปเทศนะครับ ทางความเชื่อเนี่ยก็คือจะช่วยเสริมเรื่องมหาเสน่ห์ต่างๆนะครับ หรือจะเอาน้ำมันตัวเนี้ยไปเจิมก็ได้ หรือเอาไปผสมสร้างเครื่องรางของขลังอย่างอื่นอีกก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะนำไปแต้มนะครับ แต้มตามจุดชีพจรของร่างกายหรือว่า แต้มหน้าผากแต้มหลังหูอะไรพวกนี้ครับหรือว่าแต้มของที่เราเอาไปขายนะครับเราจะได้ความเชื่อก็คือจะได้ขายดีหรือจะได้มีคนเมตตารัก หลงไหลและชอบเรานะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ ในทางความเชื่อนะฮะ ก็คือกลิ่นหอมนะฮะตัวนี้กลิ่นหอมมากนะครับสามารถต่อยอดนำไปทำสีผึ้งก็ได้นะครับสีผึ้งรักซ้อนนะครับ ก็คือนำน้ำมันตัวนี้ไปผสมกับ ตัว Bee Wax หรือ ตัวไข่ผึ้งได้เลยนะครับในอัตรา น้ำมันตัวนี้1ส่วนกับ Bee Wax น้ำมันตัวนี้ขวดหนึ่งเนาะแล้วก็ Bee Wax ประมาณเนี้ย ประมาณก้นขวดนะครับ ซึ่งจะได้เนื้อ Bee Wax ที่เนื้อสีผึ้งที่นุ่มนุ่มชุ่มชื่นเป็นปุยฝ้ายพอดีนะครับ ขวดนี้นะครับ30 ml เนาะจำหน่ายอยู่ที่ ขวดละ199 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ ขวดเดียว199 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าท่านใดอยากสั่งเยอะๆ10 ขวดขึ้นไปนะครับ10 ขวดขึ้นไปคิดขวดละ100ถ้วนนะครับ100ถ้วนเนาะ100ถ้วนค่าส่ง50 บาทก็เป็น 1,050 นะครับอยู่ที่พื้นที่ด้วยเนาะพื้นที่บางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ห่างไกลก็บวกเพิ่มอีก50 บาทนะครับ มีแบบ120 ml ก็มีนะครับ120 ml อยู่ที่ขวดละ499 บาทนะครับแล้วก็มีขนาด1ลิตรก็มีนะครับ1ลิตรก็ลิตรละ 1,500 เนาะจะได้แต่น้ำมันอย่างเดียวนะดอกไม่ได้ต้องซื้อแยกนะครับดอกก็ขายดอกละ1บาทนะครับดอกรักซ้อนนะครับ อันนี้ ที่อื่นน่าจะมี5 บาทถึง10 บาทนะครับอันนี้ผมปลูกเองเนาะที่สวนว่านเนี่ยฮะ เพราะว่าปลูกเองทำเองทุกขั้นตอนนะครับไม่รับจากที่อื่นเลย ปลูกเองรดด้วยน้ำมนต์ทำแบบปานีตนะครับทำให้คนอื่นใช้นะครับ หอมๆเนาะ ฝาก ติดตามด้วยนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้เลยหรือว่าพิมพ์ว่าสนใจเดี๋ยวผมทักไปหาเนาะหรือจะติดต่อมาทางเพจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์เทพรัญจวนก็ได้นะครับ น้ำมันว่านมหาเสน่ห์เทพรัญจวนเนาะเพจ Facebook นะครับ หรือโทร 0629655419 นะครับ โทรมาได้ตลอดเลยนะครับรับสายทุก24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอฝากด้วยนะครับน้ำมันรักซ้อนนะครับ สวัสดีครับ